เป็นผาปืนโต
แม่ดูขากบอบนี่สิทอดกินกับขนมปังข้าวโพดท่าอร่อย
ไม่ เกิดเป็นแมลงต้องมีลูกอึดเหมือนแมลง
ไอ้
ฟันหลอแบบนี้ก็หมดหลอแล้วสิเรา
เข้ามาช่วยแล้วพี่สองนิ้วเข้ามาแล้วโอ้ย อย่าย่อว่าป๋าเราจับได้แล้ว
อยู่เฉยๆดีกว่านะ
แล้วกบเขาป่าเหรอ
หุบปากไปเลยจันเนว รอดแล้ว ทำประดับประ
ป๋า ได้ยินเสียงแปลกๆก็ป่า
ได้ยินหูไม่ได้หนวกหรอกนะ พวกแกมองอะไรกัน
แบบนี้ต้องตีซ้ำ ไอ้กบอย่างนี้ต้องฟาดไม่ยั้งเอาให้เละ
หน่อยได้ไหม
เร็วเข้าหนีเร็ว
หยุดสักทีได้ไหมเจ้ามืออย่าได้ขยับเชียวอย่านะเจ้าหน้าเงยอย่ายิงนะ
ดูให้ดีนะ
พลาดอีกแล้ว
ฟาดอะไรอยู่เซ่ เก็บนะ
โอ้